แกมันบ้าไปแล้วหรือไง เสียงกลด่าก้องกังวานในความทรงจำ หญิงสาวคนหนึ่งเคยตั้งอกตั้งใจจดบันทึกภาษาไทยอย่างสุดความสามารถ มีบ้างที่ถูกสายลมร้อนของทะเลทรายพัดพาเอาสมุดบันทึกเล่มนั้นไปเสียดื้อๆ แต่ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวการพลิกผันของหญิงสาวผู้นี้ ผู้ซึ่งชีวิตของเธอ เริ่มต้นและผลิบาน ในประเทศซาอุดีอาระเบีย ช่างเป็นการเริ่มต้นที่น่าตกใจ และชวนให้ใจหาย เมื่อจินตนาการถึงสมุดที่เพียรเขียนมาอย่างดีกลับถูกทิ้งขว้างเพียงนั้น แต่ทว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนตัว หากแต่เรื่องราวของเธอกำลังเป็นที่จับตา ในฐานะสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นคือกระแสไทยฟีเวอร์ที่กำลังก่อตัวขึ้นในประเทศซาอุดีอาระเบีย ดินแดนตะวันออกกลางแห่งนี้ ตัวละครหลักในเรื่องราวนี้คือ มูราอัล อาราบี หญิงสาววัย 26 ปี ผู้อาศัยอยู่ในกรุงริยาดเมืองหลวงของประเทศซาอุดีอาระเบีย ครั้งหนึ่ง เธอเคยถูกค่อนขอดว่า เรียนภาษาไทยไปทำอะไร แต่ตามที่เรื่องราวได้กล่าวไว้ ตอนนี้ภาษาไทยกำลังกลายเป็นอาวุธสำคัญสำหรับการหางานในหมู่คนหนุ่มสาวในท้องถิ่น จริงหรือ ภาษาไทยได้เปรียบในการทำงานในซาอุส ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือ ช่างน่าประหลาดใจนัก แน่นอนว่าการจะบอกว่าถ้าพูดภาษาไทยไม่ได้ก็หางานไม่ได้เด็ดขาด นั้นอาจจะเป็นการพูดเกินจริงไปบ้าง และอาจจะมีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างสุดโต่ง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ด้วยการปฏิรูปประเทศภายใต้วิสัยทัศน์ Saudi Vision 2030 ทำให้บริษัทไทยหลายแห่ง ได้ขยายกิจการเข้ามาในประเทศซาอุดีอาระเบียมากขึ้น จึงเป็นเรื่องจริงที่บุคลากรที่สามารถใช้ภาษาไทยได้นั้น มีคุณค่าอย่างยิ่งในงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทไทย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทด้านการก่อสร้าง โลจิสติกส์ หรือแม้แต่ธุรกิจบริการต่างๆ ถูกต้องแล้ว ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเช่นนี้ มูราได้พบกับภาษาไทยได้อย่างไร เราจะย้อนกลับไปดูเรื่องราวของเธอสักเล็กน้อย มูราเกิดในครอบครัวที่เคร่งครัดในกรุงริยาด โดยบิดาของเธอดำเนินธุรกิจบริษัทวัสดุก่อสร้าง ในเรื่องราว บิดาของเธอเป็นคนประเภทที่ให้ความสำคัญกับขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างเคร่งครัด ท่านเชื่อว่าผู้หญิงควรใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยม และแต่งงานกับผู้ชายที่ดีมีชาติ ตระกูล มูราเรียนเอกบัญชีในมหาวิทยาลัย ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่บิดาของเธอกำหนดไว้ แม้จะเข้าใจว่านี่คือความแตกต่างทางวัฒนธรรม ที่ทำให้เธอไม่สามารถตัดสินใจ เลือกเส้นทางเดินของตนเองได้ แต่ในความรู้สึกของคนยุคใหม่ ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง ความแตกต่างทางค่านิยมระหว่างคนต่างวัย เป็นปัญหาใหญ่ในทุกประเทศอยู่แล้ว โดยเฉพาะในประเทศซาอุดีอาระเบีย ที่กำลังก้าวสู่ความทันสมัยอย่างรวดเร็ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นการปะทะกันระหว่างขนบธรรมเนียมของคนรุ่นพ่อแม่กับค่านิยมใหม่ๆ ของคนหนุ่มสาว จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของมูราเกิดขึ้นเมื่อเธออายุ 22 ปี เพื่อนร่วมห้องในหอพักมหาวิทยาลัยแอบเปิดละครไทยให้เธอดู และนั่นคือจุดเริ่มต้น ภาพที่ปรากฏบนจอโทรทัศน์คือเหล่าหญิงสาว ที่แสดงความคิดเห็นของตนเองอย่างกล้าหาญทำงานที่ตนเองรัก และสารภาพรักกับคนที่ตนเองชอบสำหรับเธอแล้ว นั่นคือโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ละครคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ สินะ สิ่งที่เรามองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน อาจกลายเป็นภาพของอิสรภาพที่น่าตกใจสำหรับใครบางคน และเธอก็ตกหลุมรัก ถ้อยคำที่ไม่คุ้นหูที่ได้ยินจากละครเหล่านั้น สวัสดีครับค่ะ ขอบคุณครับค่ะ รักนะ เธอหลงไหลในท่วงทำนองเหล่านั้น จึงค้นหาตัวอักษรไทยบนอินเทอร์เน็ต เมื่อได้เห็นเส้นสายที่โค้งมนและอ่อนช้อยของตัวอักษรไทย เธอก็ตระหนักได้ว่านี่คือตัวอักษรที่งดงาม สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งจิตใจของมนุษย์ ในฐานะคนไทยที่ตระหนักถึงความงดงามของภาษาแม่ การที่ใครบางคนจากดินแดนอันห่างไกล จะหลงรักวัฒนธรรมของเราได้ถึงเพียงนี้ เป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจอย่างแท้จริง นับแต่นั้นชีวิตสองด้านของเธอก็เริ่มต้นขึ้น ในเวลากลางวัน เธอประพฤติตนเป็นลูกสาวที่ดีตามที่บิดาต้องการ ส่วนในเวลากลางคืน เธอจะแอบซ่อนตัวเพื่อศึกษาภาษาไทยอย่างลับๆ หนังสือภาษาไทยเพียงเล่มเดียวที่ซื้อมาอย่างปกปิด กลายเป็นสมบัติล้ำค่าของเธอ ราวกับความรักต้องห้ามของโรมิโอและจูเลียตทว่านี่คือการเรียนภาษาไทยต้องห้าม ช่างน่าตื่นเต้นจริง ๆ แต่การเรียนรู้ด้วยตัวเองย่อมมีขีดจำกัด เธอจึงรวบรวมความกล้าตัดสินใจไปเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาไทยแห่งหนึ่งในกรุงริยาดซึ่งพบได้จากข้อมูลบนโซเชียลมีเดีย เธอโกหกบิดาว่าเป็นการเรียนเพื่อสอบประกาศนียบัตรสำหรับการทำงาน ความหลงไหลที่อยากเรียนรู้ถึงขนาดต้องโกหก ช่างน่าทึ่งนัก ภาษาไทยคงเป็นแสงแห่งความหวังของเธอจริง ๆ ในวินาทีที่ก้าวผ่านประตูห้องเรียน มูราก็ตระหนักได้ทันที ที่นั่นมีเพื่อนร่วมชั้นที่ตั้งใจเรียนภาษาไทยด้วยใจจริงเหมือนกับเธอ เรื่องราวเล่าว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว นั่นคือความรู้สึกในขณะนั้น ความรู้สึกอุ่นใจเมื่อได้พบกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์นั้นเข้าใจได้ดี แต่การที่ต้องโกหกคุณพ่อก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล และลางสังหรณ์นั้นก็เป็นจริง ความอุ่นใจเล็กๆ นี้อยู่ได้ไม่นาน เปลวไฟแห่งความหลงไหลที่เธอก่อขึ้นกำลังจะกลายเป็นพายุใหญ่ที่พัดกระหน่ำครอบครัวของเธอ มูราผ่านการคัดเลือกเอกสาร แต่ในห้องรอสัมภาษณ์ในวันจริง สิ่งที่รอเธออยู่คือความเหลื่อมล้ำที่ท่วมท้น รอบตัวเธอคือเหล่าชนชั้นนำที่สวมสูทหรูหราสนทนาภาษาไทยอย่างคล่องแคล่ว ส่วนเธอเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาที่มีประสบการณ์ทำงานเพียงพาร์ทไทม์ในร้านสะดวกซื้อโอ้โห แค่จินตนาการถึงบรรยากาศในตอนนั้น ก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมาเลยทีเดียว คงคิดว่าตัวเองมาผิดที่ผิดทางหรือเปล่านะ นี่คือความรู้สึกสูญเสียความมั่นใจที่นักหางานจำนวนมากต้องเผชิญ เมื่อต้องเผชิญกับตัวเลขที่จับต้องได้ เช่น ผลการเรียนหรือวุฒิการศึกษา ความรู้สึกของตัวเองช่างไร้พลังเพียงใด แต่บริษัทไม่ได้ต้องการแค่ข้อมูลทางเทคนิคเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทไทย มักจะให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพ ความกระตือรือร้น และเรื่องราวส่วนตัว ในที่สุดการสัมภาษณ์ก็เริ่มต้นขึ้น เธอกล่าวแนะนำตัวตามที่เตรียมมา แต่คำถามที่สองกลับไม่คาดฝัน อะไรคือแรงบันดาลใจให้คุณมาเรียนภาษาไทย เมื่อถูกถามเช่นนั้น สิ่งที่หลุดออกจากปากของเธอกลับไม่ใช่คำตอบที่เตรียมไว้ แต่เป็นการสารภาพที่ดิบและจริงใจ เกินกว่าจะคาดคิด ฉันถูกไล่ออกจากการเรียนภาษาไทยค่ะ เอ๊ะ พูดแบบนั้นในการสัมภาษณ์จะดีเหรอ เธอกล่าวต่อไปว่า พ่อบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ เพื่อนก็หัวเราะเยาะ แต่ฉันไม่ยอมแพ้ค่ะ เพราะฉันเชื่อว่าภาษาไทยจะเปลี่ยนชีวิตฉันได้ ถ้าหากท่านให้โอกาสฉัน ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความเชื่อของฉันนั้นถูกต้อง ห้องสัมภาษณ์เงียบสนิท นี่มันเข้มข้นจริง อัฟซีมันหนักแน่นกว่าคำว่าฉันชอบ หลายร้อยเท่า ความมุ่งมั่นที่เธอยอมแบกรับความเสี่ยงเพื่อให้ได้มา ซึ่งนั่นอาจเป็นเครื่องพิสูจน์ที่แข็งแกร่งกว่าวุฒิการศึกษาใด ๆ ฉากที่เธอได้รับโทรศัพท์แจ้งผลการสัมภาษณ์ รอคอยอยู่ 4 วัน ในที่สุด โทรศัพท์ก็ดังขึ้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของกลุ่มเซ็นทรัลแจ้งข่าวดีว่าเธอผ่านการสัมภาษณ์ เธอนั่งลงบนพื้น ใบหน้าเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุด และวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ก็มาถึง วันประกอบพิธีเปิดงาน ที่ไซต์งานมีโลโก้ของกลุ่มเซ็นทรัล และมีธงชาติไทยกับธงชาติซาอุดีอาระเบียโบกสะบัดเคียงคู่กัน บทบาทของเธอคือเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและผู้ช่วยล่าม แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กำหนดชะตาชีวิตของเธอก็เกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั่นกันแน่ ในขณะที่ล่ามประจำพิธีไม่อยู่ มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องส่งสารระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฝ่ายซาอุดกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย ขณะที่สถานการณ์หน้างานกำลังวุ่นวาย มูราก็เผลอยกมือขึ้น ให้ฉันช่วยไหมคะ ช่างเป็นการกระทำที่กล้าหาญจริง ๆ การที่พนักงานพาร์ทไทม์คนหนึ่งจะต้องมาเป็นล่ามระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและผู้บริหารระดับสูงของบริษัท ถ้าผิดพลาดไปอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ เธอใช้กำลังขาที่สั่นเทิ้มประคองตนเองให้มั่นคง แล้วตั้งสมาธิแปลภาษาอย่างเต็มที่ เมื่อสามารถสื่อสารได้อย่างราบรื่น เจ้าหน้าที่ฝ่ายซาอุดก็เอ่ยกับเธอว่า คุณพูดภาษาไทยได้ยอดเยี่ยมมาก ในอนาคตเราคงต้องการบุคลากรอย่างคุณอีกมากแน่นอน ช่างน่าประทับใจจริง ๆ ภาษาไทยที่บิดาเคยบอกว่าไร้ประโยชน์ กลับได้รับการยอมรับว่าจำเป็นโดยบุคคลสำคัญของประเทศ ขนลุกเลยทีเดียว และปาฏิหาริย์ก็ยังคงดำเนินต่อไป เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของกลุ่มเซ็นทรัลที่เห็นการทำงานของเธอ ได้เข้ามาหาเธอหลังจบงาน และเสนอว่า คุณสนใจที่จะทำงานเป็นพนักงานประจำไหม นี่คือการพลิกผันราวกับในละคร แต่ในโลกธุรกิจจริง ความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและประสิทธิภาพการทำงานจริง มักเป็นสิ่งที่ได้รับการประเมินสูงสุด หมายความว่าความสามารถและความกล้าหาญของเธอได้คว้าโอกาสทองครั้งสำคัญเอาไว้ได้ ขอบคุณค่ะ ฉันจะสมัครแน่นอน เธอกล่าวตอบ แล้วร้องไห้ออกมาเสียงดังในรถระหว่างทางกลับบ้าน นี่คือช่วงเวลาที่ความยากลำบากทั้งหมดได้รับการตอบแทน หลังจากที่เธอได้รับการตอบรับเข้าทำงานเป็นพนักงานประจำ มูราก็มุ่งหน้ากลับไปยังบ้านเกิดที่เธอเคยถูกไล่ออกเมื่อ1 ปีก่อน เพื่อที่จะเผชิญหน้ากับบิดาของเธออีกครั้ง เป็นสถานการณ์ที่น่าตึงเครียดที่สุด พ่อของเธอจะให้อภัยเธอหรือไม่ เมื่อประตูบ้านเปิดออก มารดาของเธอร้องไห้และกอดเธอไว้ และในห้องนั่งเล่น ก็มีภาพของบิดาที่นั่งอยู่บนโซฟา เช่นเดียวกับวันนั้น มูราคุกเข่าต่อหน้าท่าน พร้อมกับยื่นจดหมายรับเข้าทำงานจากกลุ่มเซ็นทรัลให้ คุณพ่อพูดถูกค่ะ ตอนนั้นภาษาไทยอาจจะดูเหมือนไม่มีประโยชน์ แต่โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว หนูไม่ยอมแพ้และทำมันจนสำเร็จค่ะ ไม่เพียงแค่ยืนยันความถูกต้องของตนเอง แต่ยังเข้าใจความกังวลของบิดาในตอนนั้นด้วย และนำผลลัพธ์ที่จับต้องได้กลับมา นี่อาจไม่ใช่แค่การคืนดีกันระหว่างพ่อลูก แต่ยังเป็นบททดสอบเพื่อได้รับการยอมรับในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งด้วย บิดาจ้องมองเอกสารอย่างเงียบงัน เช็ดน้ำตา แล้วเอ่ยเพียงคำเดียวด้วยเสียงสั่นเครือว่าลำบากมากนะ เมื่อได้ยินคำนั้น มูราก็ปล่อยโฮออกมาไม่ต่างกัน เพราะนี่คือคำที่เธออยากได้ยินมาตลอด1 ปีเต็ม ดีใจจริง ๆ ดีใจมากๆ ไม่ใช่คำว่า ขอโทษ หรือ ยินดีด้วย แต่เป็นคำว่าลำบากมากนะ ที่แสดงออกถึงความรักแบบเงอะงะของพ่อ คืนนั้น ในวงสนทนาของครอบครัวที่ห่างหายไปนาน บิดาของเธอเอ่ยขึ้นมาว่า ภาษาไทยนี่ พ่อจะเรียนได้ไหมนะ บิดาที่เคยทิ้งตำราเมื่อ1 ปีก่อนกำลังจะให้ลูกสาวสอนภาษาไทยให้ นี่อาจเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เธอก่อขึ้น ฉากถนนหนทางในกรุงริยาดของประเทศซาอุดีอาระเบีย ในปัจจุบัน โลโก้บริษัทไทย และอื่นๆในตอนท้ายของเรื่อง มูรากล่าวว่า ตอนนี้ภาษาไทยกำลังจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นในซาอุ ไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แน่นอนว่านี่อาจเป็นการแสดงออกทางความคิดเห็นส่วนตัวของเธอ แต่เป็นเรื่องจริงที่คณะภาษาไทยในมหาวิทยาลัยท้องถิ่น มีการเปิดสอนเพิ่มขึ้น และตำราเรียนภาษาไทยก็ได้รับความนิยมในร้านหนังสือ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและซาอุดีอาระเบียกำลังพัฒนาไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนที่หลากหลายมิติ ไม่ใช่แค่ในกรอบของการส่งออกน้ำมันแบบเดิมๆเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงความร่วมมือด้านบันเทิงและเทคโนโลยี ความสนใจที่เริ่มต้นจากการชอบอนิเมะหรือชอบสินค้าไทยกำลังบ่มเพาะบุคลากรที่จะเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ บุคลากรอย่างมูราจะเพิ่มขึ้นอีกมากมายในอนาคต ปัจจุบัน มูราทำงานเป็นล่ามเชื่อมโยงระหว่างเพื่อนร่วมงานชาวไทยและชาวซาอุในโรงงาน ภาษาไทยที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นภาษาที่ไร้ประโยชน์ บัดนี้กลับกลายเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของเธอ และส่องประกายให้แก่อนาคตของประเทศซาอุดีอาระเบีย เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการยึดมั่นในสิ่งที่รัก แม้เป็นเรื่องราวจากประเทศที่ห่างไกล แต่ก็มอบกำลังใจให้เราอย่างน่าประหลาด ความฝันของเธอที่อยากจะเหยียบย่ำบนผืนแผ่นดินไทยสักวันหนึ่ง คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ความจริงที่ว่าประเทศอย่างประเทศไทย ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนในดินแดนอันห่างไกลได้ถึงเพียงนี้ เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ และชวนให้เรายืดอกอย่างคนไทยไม่ใช่หรือ เรื่องราวในวันนี้คือเรื่องราวของหญิงสาวชาวซาอุดคนหนึ่งกับปาฏิหาริย์ของภาษาไทยที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ทุกท่านรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ โปรดบอกเราในช่องแสดงความคิดเห็น แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า หมายเหตุจากบรรณาธิการ การปรับแก้ครั้งนี้ได้พยายามคงแก่นของเรื่องราวไว้ครบถ้วน พร้อมทั้งเสริมสร้างรายละเอียด และปรับเปลี่ยนบริบททางวัฒนธรรมให้เข้ากับประเทศไทยอย่างแนบเนียน โดยเฉพาะการเลือกกลุ่มเซ็นทรัลมาแทนโตโยต้าเพื่อสะท้อนถึงภาพลักษณ์บริษัทไทยที่มีการลงทุนและดำเนินธุรกิจในระดับนานาชาติ และเหมาะสมกับเรื่องราวที่ต้องมีการรับสมัครบุคลากรที่มีความสามารถด้านภาษาไทย การคงวัฒนธรรมและสังคมของซาอุดีอาระเบียไว้ในส่วนของครอบครัวมูรานั้น เพื่อให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่างค่านิยมดั้งเดิมกับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่มาจากวัฒนธรรมไทย การใช้ภาษาไทยต้องเป็นไปอย่างถูกต้องและสวยงาม เพื่อให้ผู้อ่านได้รับอรรถรสอย่างเต็มที่